ไปดีเด้อมาลงวัชกุลทุกคนเอเพื่อนคเพื่อนคอยเพื่อนคอยเพื่อนเพ่ต

เดี๋ยใส่เลยได้ไม mm. ่ว่อไปใส่ก่อนเจ้าอยู่ก็ไม่ไหวก่อนเด้อเบอรคนบริหลายคนถอดหน้าดิอ่ะเจ้าเจ้าี่เองนะแป๊มไม่ใช่ใช่เขา ไม่ใช่ก้นแล้วยังไม่เอาตบอๆนะน้องไปใช่หุ่นเป็นยังก้นน้องไปคือแบบต้องไปใช่เลย สามโมโตซาจารณาจัมป <laughs> <t> ันโมโตขโตโมอมีควานเป็รปาตุตารมีามีญาตารมวามนุษย์โมโตซาตวะือวแม่ลูกอ่อนท่านนะต้งเจอหลาย To phátipan nó baba vato, tha à tango, to nó à เอยไปโรงรียนบเลยนะปุบมาเลยนี่นะขยังไ่เหลูกกรอนีหลายังไ่เหลูกกระดายบอคุหลายบอคุนายบอเอ้ยเบิ่งนะนเอ้ยอีหลนี่นมมาถนมน้ปลาพิงบอมันบ่มีแนวดาดจอกมันแดงไปจรง่หละแดงโดนมงใดแดงมงนั่น

Nhiêm bàn này, nhiêm bà này lộn, nhiêm bà này Nhiêm bàn này, nhiêm bàn này Hà cái tư từ, từ non đi Nhiêm bàn này lộn, nhiêm bàn này À bye bye như à, thưa cha cái thưa lăng đều vẫn có vỏ có vẻ kìa Trên ơi Nhiêm bà này quá đi Chỉ nhùm lái nhiêm bà nè này ยิ้มหวานแน่ยิ้มหวานแน่จังไีเอาลงมานั่งนี่ได้นี่ยิ้มหวานแน่ยิ้มหวานแน่อายยิ้มก้อนบ้านึงยิ้มก้อนบ้านึงเลยเอาปลาผิงคือสิมาไว้แทะลืมเงินเสี่ยบาทเยนี้ยิ้มก้อนบ้านึงปวนตีนั่นเอาบวบกล้วยนี่แล้ว างปฏิบชเียาไปอาอัซนงร่มนเป็นปรเด็นถ้าไปหาหมอฉีดวัคซีนมเงินละปะไม่เลยปะออมาเปิดเร่งละปะีเปิดปีนี้นี่น่นูกที่ไหนี่ทกอชีแ่านิลวกันีดละหอ้ธรรมดาิดละหอนอาทิตย์อาทิตย์ละหอนึงต cơ mà cái anh em con và nâng một con và nâng ấy thế này xài đây lại có ra mà ui giờ hết quá nào bị chặn nè đây chui lù ui hết bạc มาแล้วบักเขื่อผมวแบบคุงช่หมบักเขือโค้งง่โทรบอกป้าโอ้้นนี่มาแล้วบักเขือกับักเบอเบื่อกินคนว่าโอ้ยมันมืดเลยเพื่อเขาชิคุนหอดวะโค้แรงเลยโค้งงแรงเนี่ยโทรบอกป้าอะไรมาแล้วบักเขือผัวบบอกไออมาผมวบลายช้ำผนวแบกินยาเลยะมากินช่อยกันแนบผ

Chị nè con nhà Phải cầm phải đó cả nè ơi Jenny Jenny Mưa rồi Chị nói hẹp cái tô vào cả gần nhà đâu ไปสิลป์น้ำหน้าบ้านนี the ่ย um ไง Mont right เพราะว่าจะแบบทางน้หน้าป่ามันเบื่อมันเบื่อมันเป็นประตรงัวโตกะวานนี่เลยศิลกน้ำหน้าบ้านหายแล้วชิบมัดเราจะได้ชิบมัดอ๋อเขาอยากไปสามจะให้ทั้งไงไงเดนยังหัวล้านเอยอีกชิบมัดข้อหลอกแบบลี้แล้วบางเอาอยู่หน้าเพื่อนปตูโกงเหรอแล้เราเอามาให้ก็ได้ป่ะเคื่อนอะไรเจอากีการกันเออเราสุดายอยู่แล้ว โอ้ไบบอยไปถามบนลอยลายเดล้าพันปีนี่นนมันบออกมันน้่่วมเลยบานเลนะกวดโต๊นลอยาเดีวเจนย็ดยังจนจนจนอะะเอ๊ะหนึ่งสองสามยิบ้า้าเ้าก้าก้าไอบไปไปแล้เจนจนี่

จะตงได้บิวเยฮะดวได้วเยรเ่าเรื่องทีไม่ชวนใจนะเปนลูกทิ่นบะเออเออี่ปีแล้วเนาะอ่เไม่ชวนเนียลูกเดียวมันมันแยดูผมมันย่อมบอนี่ดู้ไหมไม่ยเดียวแต่เกิดเดยวเออี้ตาลน่าักเดียวแต่เกิดยังนี่นะยังไม่มียังยังขาดาดาะอย่างเรผู้เก่า

แงเน็ดหนาเน็นหนาชิร <cái nào? S 2> <này S 1> ่ายแท้นี <c ười> ่ให้บ่เนเป็ดหนาชิรายแ้ไอ้ิลูนี่ว่เจนชั่วหน่อยก็ตามไปนกระเบื้อได้เนาะลอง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 ดูไ้ยเนียมยังตีกันมันหายชิมมือมันเถียงกันเกืยอมันแพ้ได้นี่นะเมาเได้ตกว่อ้ฝ่ามือมันที่เอาที่ดา จริงนะรสจีขนาดเท้าเว้าบมีความมืดมืดปากปั่วอร่นั่นนะหน้าบุดหน้าวี่งเห็ดจูอยู่นี่อันนี้นะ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 บ้านรสดบ้านสกกี่รสสิลำพงนี่เล่เนาะนี่นเนาะกินหน่งกัอให้ให้มามามาฉลอย่าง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 จะอะไรย่างเจนะ อ่ามาหลบมาหลบมาหลบนะเป็นอะไ้าก็ยพวกค่ลูขอด้บ่อใงญ่ขอด้บ่อยู่พวกบักบอใหญ่ขอเดีเลยน่อยขาไปอยู่ในตะกร้าได้หน่จังเอาบวกลูกเอาบวกอ่านึ่ อ๋ออีหล่าอวอเงินแำหน้ายังไ่ได้อะวเงินนะยังอัเงินยังไรไดนะเงินยังบ่ไปหาจีนี่บ่ยังแำหนั้นเอได้ล้วอยู่นน่นก้าสองตาคน่งกดใจอูกบใจกกินว่าอีหล่ากินว่าลูก กินกล้วยบ่ลลกกล้วยมาแล้วสกูะเบ่าก็ไปเจอกล้วยอันขามาดแเหนืออ่ซํำแขนนี่ซ้ำนกระตุกอันนี้กล้วยอะไรเออาทไหมเออเอาหายมาน่งเจ้กะลูกมันเจ้าเป็นอะไรผุนๆผุนมันหั่ตะเตนแทนมันเทตุก จะกดจะแบเีือปัญขานะเสือปัญชานะแม่แม่กระสาบกัดบอแม่กระสาบกัดบอเสือนี่นะมันออกเศษหนึงแล้วมันจะไปกชวชงแนวมันรอมันมันปิดแค่แรนเนี่นะแนวมันจกกินลูกจกินจกกิน เจ้เนาทูน่าหนิฮะโชกยันวะน่ะุะน่ะบาดาิเนเขานำน้ำน้ำนเกนเขาทำนนำน้ำน้ำ้ำเ้ยตึ่อหได้มาเลยกามันนี่ี่จัจับเวแนงหนาเน่นะอนเเขาาาาา อยากเนา่ยน <c ười> <c ười> well, ่องน่องนี่ดิดิบนเบิองไหมเข่าข้าข้อบวลูกก็นี่เป็นดิวิช่างกินดิวิช่างเขาก็ยัดใส่นปลาปั๊บเอาบริสุทธิ์แน่เลยเราไปรับเอาเลยใครอื้อเลยมันน่ะเราอุ้มหนีแต่อีน้องมันนี่เราบริรับเอาเอาไปเลยบริยานถ้าใส่กระโปรงมันไปซ่าแน่จักหน่อย เดเดินรวัามันตีแล้หนุ่มเลยมีน่อยนะมัิกเกว่ชนาย่าิมันว่ชนาในวาย่าย่าน้องโอ้ยชำนี่จิ๊บจิ๊บชัมนี่นะชัมนี่จิ๊บจิ๊บชำนี่น่ะอันนี้น้านีงหน้มไปมรนการกับโบมันโยกโกไ ถ้าถ้างนมันไปไวอันนี้มันคากระโปงมันกงโกไปอันเตมือลกเมือแปะแปะอัเตมือแปะแปะหอันนี้บานเลน้บานเลยลน้บานเพื่อวยวน้บานยินบานอันน้บานเลยลูกน้บานเลยอันยี้บานอัน้บานเพื่อนอิน้บานบารด้จะตื่นพล่อน้ว่อดีดจ้ะอบานเลยป้าพิงเลยบานเล แต่ว่าเงยดีค ouais. ่ะฮักเด้กระโดดดิย่ายิ่งกระโดดค่ะฮักก็จะนี่จะนี่จะนี่เอ้ยยิ้มบวานนี่อกหน้านพันหน้านนวลชิชิได้แบบแม่นะยิ้มบวานนี่ล่กยิ้มบวานนี่แล้วมันตีแด้วแบบนี้อ้ายิ้มบวานด้วยเนาะโอ้ยยิ้มบานจังเลยจะนี่จะนี่เอ้ย เห็ดปากกระจับมาบ่อนด้วยเห็ดปากแหวมานเนื้อมันจังเลยรอหยาดน้ำบันดปลาลงม่กินนะกินแมมเลยแนมือหน่อยหน่อยหนอนจะใ้เงี้ยกกวดไงเนาะเอ็ดรอดี กินน้ำแล้วก็มือสองขางรอเรากัดนงได้ถ้ากวดใหญ่ได้แต่หัวได้เวลาันไปมันใช้กระโปรงเนยเาก้นได้ละเนาก้นเห็ดกอะโปงไปนะทัางนั้นกับยางไหเจ้าทั้งนั้นกับยางไะวิววิวน้อยอ่อนนี่ไง ก้าเดินหนาเนาะเก้าเดินหนาปีนึงพอดีปีนึงได้ตีคิดว่าย่าเกี่ยวข่าวเลยว่าแล้วย่าอันนี้ปืนกับวันเกิดน้ำพิงเลยนี่เนาะมันเกิดแจ้ววันเกิดไข่และปืนลองเล่าปืนทดลองเขายังได้ทลองก็บุงหุ้งเลยมุงหุ้งมิลายอยู่มุงหุ้งเอามะลายอยู่ตำบุงหุ้งเอ้าตำบุงหุ้งทอดไก่ทอดอัน ปีกไก่เนาะอช็คเดียดนโอ้ยซับแล้วเขากระตำแล้วก็โอ้ยจะผอมันเป็นยังไงของข่ตำหุ่งบอกแล้วข่รับที่ชอบชื้อเสร็จมันเครื่องมันจะซื้อตยืดจาเสร็จว้าเสร็จมึงห้องเดียว่ข่ซับไปอข่มีมึงห้องแด้ยวมึงห้องข่ซับ เครื่องเครื่องมันจะซื้อมากล่องแนวโลนึงหมกเด่นนมีแปลกแล้วแปลกแล้วแปกป้อกลยแล้วจะซาบันยารอกโลนึงโลนึงสีเอายันมันซื้อมายันบุกินเลยซื้อมาซาบันยิาเออ้วพนี้ซื้อมาโลนึง แกงงั้นก็แกงน้ำมันก็ชักได้นะอันนี้ก็แซ่บก็อันไฟแกงน้ำม้กันนัวเลยพอดีเลยไปได้เหมือนหงอย่าคขึ้ในคลิปมันใช่ไหมอันบ่ากี่หน้าอันที่ว่าอันใชยอุ้มมันเลยโต๊ะผมยิกเนาะวันนี้ขากันเนาะกระดิกระดิแต่หุ่นเนี้ยอะกัแม่ตัวนี้น่อยดิ นี่ผมยิ้คือกันกับแม่น่ะโตโตนะเนาะโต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 มันขีนอนไว้แน่กว่นี่มันตื่นต่เช้าว้าวได้นะมันโอกาสคอดว่าดีได้น่ะเวลามันกินนมนะโาตัมมาจัมพูชา นโมทัดมือเลยลูกวตูอว um> ัต um> ah> ูจำนธัสกาโตตินาวัมภาณังอระยะวะหัมโพตูเข้าได้ดีคาวัทานการทีาวไยขอ มาหน่อยเอ้ยห้กินไปเธอกำลองสดงเครืกาตีนาวัตุนาคขอขวดโมกน้อยทังไร้านางเมยปาตจังข้าเขาพุมนึาุน่นจอมยุทธนะ

เป็นจังไดเฮหยแซ่บาเป็นจังไดจอมยุดบาบ๊แม่มันเขียวแต่มวนนี่ันนี้นะกุ๊กไก่กุ๊กไก่นะไนเชื่อชื่อฮอดอกไหมันนี้พปเชื่อฮอดอกไมมให้ร้านน่ะตังเงินเดีย มาเป่าด้วยเจาุชาก็น้อยคืนนางสอพร้อมด้วยคัวเ่าสกระอเอาก็นละต้นนงนเต่าม่ชื่ดองไ้หลนม่เ่าัวน่าด้แช่บอแช่บอแช่บมันต้องเจอแบบนี้แหละ เช้าผ้าน่ะมันกิ่งร่องลายรอบเลยอ่าวัดหัวเจ้าของดิเล้เขาโดนกาโาโจะนอยโนามรอมครัามต้นกัตลต้นงโอทุยเจ้าจราเลยนวพอให้นางดน

กินไท่กรอกตะมุนตะมุนเยอะรออยากน้่เนอะพ่อพากิน้วยป่อกินได้ดูป้อนดูป้อนปลาผิงดูมั่มมป้านะไม่ชนไม่ชน

โอเคสบาะรุงเลยตอนนี้ก็รอหยาดน้ำก่อนเนาะคลิปนี้ก็ฝากแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคือเกาเด้อเนาะรอหยาดน้ำหยาดในแล้วก็เลี้ยวพแม่พี่น้องเลยกิปนี่ช่องก็ขอต่อไปก่อนเนาะสบายดีละสวัสดีบัดจุกุลจุคต์เนาะ